บาร์บีคิวกับเพื่อนคนญี่ปุ่นที่ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้บีพาน้องคนไทยทั้งสองคนไปเที่ยวที่โอชิมะมาค่ะ โอชิมะเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนางาซากิ แต่ตอนนี้เขาทำสะพานข้ามไปแล้ว มันก็เลยทำให้ไปมาหาสู่กันง่ายขึ้น แต่ยังไงก็ยังเป็นเกาะเกาะหนึ่งอยู่ดี แล้วก็ของราคาแพงมาก ราคาแพงกว่าของที่บีอยู่เนี่ยประมาณเท่าตัว ไปถึงโอชิมะทั้งที สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการตกปลาค่ะ <laughs> ถ้าเราเอาเงินไปซื้อปลาเราก็จะได้ปลา แต่ถ้าเราเอาเงินไปซื้อเบ็ด เราก็จะได้รอก ได้เบ็ด ได้เยอะแยะเลยค่ะ <laughs> วันนี้พาน้องคนไทยไปเปิดประสบการณ์ใหม่คือตกปลาเขาไม่เคยตกปลากัน
มันก็มีคนช่วยแล้วถ้าตกลงไปอ่ะ
แต่โชคร้ายไปนิดนึงวันนี้ไม่ค่อยมีปลาค่ะ มีปลาตัวใหญ่ก็ไม่กินเบ็ดอีกหันปลาลอยน้ำซองหน้าซองตาจอมจะได้มันก็ตื้มกินเบ็ด
ไม่ตกดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อน แต่ถ้าอยากรู้ก็ลองตก
จากบ้านบีไปเกาะโอชิมะขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ว่าขากลับบีใช้เวลา 3 ชั่วโมง เพราะว่ารถติดมากไม่รู้เกิดอะไรขึ้น บรรยากาศในเกาะนี้สวยงามมากบีชอบมากอยากมาบ่อยๆแต่ว่ามันไกล ก่อนที่จะมาเกาะนี้เราวางแผนกันไว้หลายวันแล้ว แต่จู่ๆเมื่อวานพี่สาวสามีเขามาที่บ้านแล้วเขาบอกว่าฉันก็อยากไป พี่สาวก็เลยไปพาแม่ย่าไปด้วย แล้วก็พาน้าสะใภ้ไปด้วย แล้วก็ไปเจอกันที่บ้านเพื่อนที่โอชิมะ วันนี้บีได้มีโอกาสไปเจอทั้งคนไทย ทั้งคนญี่ปุ่น ทั้งฝรั่ง คือคนมันเยอะมากเยอะจนแบบตกใจ แล้วก็ตกใจที่คนที่บ้านบีเองก็ไปเพิ่มอีก3คนเงี้ยตกใจมาก คนรวมๆกันแล้วเกือบ 20 คนเลยนะคะบาร์บีคิววันนี้ เมื่อวานบีได้ไปรับน้องคนไทยมานอนที่บ้านบี1คืน แล้ววันนี้เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่6โมงเช้ามาถึงเกาะก็8โมงพอดี
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่บี
มาไม่ได้ใช่ไหม มาได้ไหมนี่ อาเพื่อนหน่อย
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะเด็กหยุดเรียนเขาก็เลยพาเด็กไปตกปลากันเยอะมาก แล้วก็มีการไปแคมปิ้งใกล้ๆติดกับทะเลด้วยนะ คนญี่ปุ่นเขาจะทำแบบนี้ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ส่วนบีไปทำหม่าล่าให้กับคนญี่ปุ่นกิน แล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วไปด้วย เพราะว่าเพื่อนคนญี่ปุ่นกับเพื่อนคนฝรั่งของบีเองอะเขาก็ชอบกินอาหารเผ็ดๆ ถ้าใครติดตามบีมานานๆแล้วน่าจะเคยเห็นคลิปนี้อยู่นะคะ บ้านหลังเนี้ย เพราะว่ารอบนี้บีก็ไปเป็นครั้งที่2แล้วที่เกาะโอชิมะจะมีอู่ต่อเรือที่ใหญ่มาก ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ใหญ่มากๆ แต่คนงานส่วนใหญ่จะเป็นคนฟิลิปปินส์หมดเลย บีไปวันนี้มีโอกาสได้เห็นคนไปตกปลาเยอะมาก ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นวันหยุดของทุกคนด้วยก็ได้ มีคนไปตกปลาเยอะแยะมากมายที่ไหนก็เจอ ส่วนอันนี้เป็นสะพานข้ามมาจากนางาซากิเพื่อจะมาเกาะโอชิมะนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีแล้วขากลับบีไปเจอต้นกล้วยบีคิดว่าเป็นกล้วยน้ำว้า สรุปไปเที่ยววันนี้ขับรถไปกลับ170 กิโลโดยประมาณค่ะ